รู้ไหมครับว่า Deadpool เนี่ยเคยฆ่าล้างจักรวาลมาเวลมาแล้ว โดย part นี้จะเป็น part ที่ 3 นะ ฉันตามรอย Deadpool มาหลายวันแล้วร่องรอยของเจ้านี่แกะยากเป็นบ้า แต่ครั้งนี้แหละ ที่ฉันเห็นร่องรอยของมันจะๆและระหว่างทางนี้เองที่ทำให้ฉันได้ตระหนักว่าเจ้า Deadpool เนี่ยมันสมควรตาย เรื่องนี้มันคงแน่นอนอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือเจ้า Deadpool เนี่ยมันหายไปไหน ตื่น ตื่นสิไอ้หัวล้าน นายและฉันเนี่ยมีอะไรต้องพูดกันมากมายเลยนะ นายจะหลับได้ก็ต่อเมื่อนายตายเท่านั้นแหละ ถ้านายยังมัวหลับนะชาลส์ นายจะพลาดส่วนสำคัญของเรื่องนี้นะ ทำไมนายถึงทำงี้เวดฉันรู้ว่านายเจ็บปวดมาก อ้อนนายคิดอย่างนั้นเหรอ นายคิดว่าฉันจะรู้สึกงั้นจริงแด่แน่นอนสิเวดถ้างั้นนายก็บ้าแล้ว ทุกคนมารวมกันตรงนี้ ในตอนนี้นะครับไซคลอปได้เตรียมนำทีมช่วยเหลือเนี่ยไปหา Professor X แล้ว อยู่ๆเนี่ยก็มีอะไรบางอย่างพุ่งมาใส่หน้าไซคลอปนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย